แม้เร้นกายในกลีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายา กลางสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนตัว ในหุบเขา ลำเนาไพรณที่ใด จะพ้นกรรมนั้นไม่มี ช่วงนี้นะคะเราอยู่ในเวลาของการฟังกฎแห่งกรรมร่วมกันนะคะ ค่ะหลากหลายเรื่องราวนะคะไม่ว่าจะเป็นนิทานหรือว่าคำบอกเล่าจากผู้ที่เขามีประสบการณ์นะคะเราจะถ่ายทอดให้ท่านได้รับฟังกันค่ะ เมื่อผลกรรมสนอง ได้ย้อนกลับมา ผู้ที่ได้รับผลกรรมนั้น ก็ไม่อาจตระหนักได้เลยว่านี่คือผลของกรรม ที่ได้ย้อนคืนกลับมาสนองเขา คนเช่นนี้นะคะแม้ว่าจะมีใคร พยายามพร่ำเตือนสั่งสอน ให้เขาสำนึกถึงความผิดชอบชั่วดีสักเพียงใด เขาผู้นี้นะคะก็ ชอบยกเอาเหตุผลข้างๆคูๆขึ้นมาเถียง ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ค่ะผู้ที่เบี่ยงเบนนะคะว่าเรื่องของกรรมเวรไม่มีอยู่จริง เป็นคำกล่าวของชายผู้หนึ่งนะคะ ที่เราจะนำเรื่องราวของเขามาเล่าให้ท่านฟังกัน ค่ะฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะข้าพเจ้ามีเพื่อนรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง เราได้รู้จักกัน ตอนที่ชีวิต ของเขาตกต่ำถึงขีดสุด เรียกได้ว่า ข้าวสารยังแทบไม่มีจะกรอกหม้อ ดังนั้น เมื่ออะไรก็ตามที่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินทองได้ มาซื้อข้าวปลาอาหารเลี้ยงดูลูกเมียให้อิ่มไปวันๆได้ ข้าพเจ้าก็จะทำทุกอย่าง ขอเพียงให้สิ่งที่ทำนั้น ถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองก็พอใจแล้ว ในช่วงระหว่างนั้น ข้าพเจ้าได้รู้จักเพื่อนรุ่นพี่ผู้หนึ่ง มีชื่อว่าเสริม พี่เสริมคนนี้แกมีอาชีพเป็นกรรมกร แบกข้าวสาร อยู่แถวเรือนเก่าคร่ำคร่า ชายคาเดียวกับข้าพเจ้า มีเพียงฝาผนังไม้ซอมซ่อ กั้นระหว่างห้องของเรา ไม่ให้รวมกันกลายเป็นห้องเดียวกันเท่านั้น พี่เสริมอายุเกือบ40 ปี แต่แกยังแข็งแรง ทั้งๆที่แกดื่มเหล้าหนักจนหน้าบวม เหล้าที่พวกเราซื้อดื่มกันก็คือเหล้าโรง35 ดีกรีนั่นแหละ เวลาพี่เสริมเมา แกชอบเล่าเรื่องชีวิตให้ข้าพเจ้าฟังอยู่เสมอ ซึ่งข้าพเจ้าจะขอนำเรื่องราวของแกนั้นมาเล่าต่อดังนี้ พี่เสริมเป็นคนภาคอีสาน ครอบครัวของแกจะทำนาเป็นอาชีพ และมีฐานะพออยู่สบายๆ เพราะว่ามีที่นากว่า100 ไร่ ทำเองไม่หมด ก็ให้คนอื่นเช่าทำด้วย พ่อของพี่เสริมชื่อนายดา ออกจะเป็นคนเกเรนักเลงพอตัว ชอบดื่มเหล้าและเล่นการพนัน เมาเหล้าได้ที่เมื่อใด กลับบ้านอาละวาดกับลูกเมียเป็นประจำ หรือถ้าเสียการพนันกลับบ้าน ก็จะระบายอารมณ์กับลูกเมีย บ่อยครั้งถึงกับตบเตะทุบตีแม่ของพี่เสริม ส่วนพี่เสริมนั้นโดนจนชิน ทำให้แกเกลียดพ่อของแกมาก นายดา พ่อพี่เสริมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยใส่บาตร ซ้ำยังด่าว่าเสียดสีพระสงฆ์เวลาเมาได้ที่ กล่าวหาว่าพระสงฆ์เอาแต่นั่งนั่งนอนนอนไม่ทำมาหากิน อาศัยชาวบ้านเลี้ยงสบายไปตลอดชาติ ชาวบ้านจึงไม่ชอบนายดา แต่ไม่มีใครกล้าตักเตือนสั่งสอนแก เพราะแกเป็นคนโมโหร้าย ไม่กลัวใคร พี่เสริมเล่าว่า วันหนึ่งที่วัดมีงานบุญ กลางคืนก็จะมีลิเกไปแสดง นายดาพ่อพี่เสริมซึ่งดื่มเหล้าจนเมาได้ที่ หิ้วขวดเหล้าไปตั้งกลางวง กินต่อในวัด แล้วก็ส่งเสียงรบกวนชาวบ้านเป็นที่น่ารำคาญ หลวงปู่เจ้าอาวาสจึงลงจากกุฏิมาห้าม ไม่ให้นำเหล้ามากินในวัด นายดาก็เถียงหลวงปู่ เอะอะโวยวายลั่นวัด จนกระทั่งกำนันต้องเข้ามาใช้อำนาจบังคับนายดาให้กลับบ้านไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นายดาก็โกรธแค้นหลวงปู่ที่ไม่ไว้หน้าแก ทำให้แกอับอายขายหน้าชาวบ้าน ทั้งที่ตัวนายดานั่นแหละทำผิดทำชั่วเองแท้ๆ ต่อมา นายดาก็แกล้งหลวงปู่บ้าง เช่น แกแอบเข้าไปขว้างปากุฏิหลวงปู่ ด้วยก้อนหิน ถึงกับทำให้กระเบื้องมุงหลังคากุฏิ แตกหักเสียหาย ในเวลาตอนกลางคืนดึกๆ ทำเช่นนี้หลายครั้ง จนชาวบ้านพากันสงสัย มีการจัดคนแอบซุ่มเพื่อจับตัวคนกลั่นแกล้งหลวงปู่ นายดาเห็นดังนั้นจึงได้เลิกการกระทำไป และที่ร้ายที่สุดก็คือ นายดาแอบไปขโมยวัวของวัด2 ตัว ซึ่งนำไปผูกทิ้งไว้ในป่า วัว2 ตัวนี้ มีผู้ใจบุญซื้อชีวิตของมันมาจากโรงฆ่าสัตว์ แล้วนำมาถวายให้หลวงปู่ เมื่อวัววัดหาย หลวงปู่ก็เดือดร้อน ต้องขอแรงชาวบ้านออกตระเวนหา ถึง3 วันกว่าจะพบ วัว2 ตัว อดน้ำอดหญ้าน่าสงสารมาก แต่ทว่าเรื่องวัวหายนี้ ชาวบ้านไม่สงสัยในดา คิดว่าพวกหัวขโมยลักวัวเข้ามาขโมยเอาไป เพราะในดา แซงออกไปช่วยค้นหาอย่างแข็งขัน พี่เสริมบอกว่าแกเกลียดพ่อของแกเป็นที่สุด เพราะว่าแกรู้เห็นความประพฤติของพ่อทุกอย่าง แม่ก็จะตักเตือนให้สติก็ไม่ได้ เพราะว่าพูดเมื่อไร พ่อก็จะเตะเอาเมื่อนั้น ชีวิตความเป็นอยู่ในบ้านไม่มีความสุขเอาเสียเลย เว้นแต่เวลาที่พ่อไม่อยู่บ้านนั่นแหละ จึงจะมีความสบายใจบ้าง ตอนหลังๆนายดาพ่อของพี่เสริม เสียการพนันมากขึ้น และเล่นหนักขึ้น จนต้องนำที่นาบางแปลงไปจำนองขายฝากกับผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งมีฐานะร่ำรวย พอได้เงินมาก็นำเอาละลายในบ่อนการพนันจนหมด เหตุนี้ ที่นาจึงหมดไปเรื่อยๆ กระทั่งเหลืออยู่แค่2 ไร่ ซึ่งเป็นที่ปลูกบ้านอยู่อาศัยเท่านั้น ก่อนที่นายดา จะขายที่ดินผืนสุดท้าย แกก็ล้มเจ็บลงเสียก่อน อาการป่วยไข้ของนายดาทรุดลงเรื่อยๆ และมีอาการประหลาดมาก โดยแกจะร้อนรุ่มไปทั้งตัว ร้อนเหมือนถูกไฟเผา เอาน้ำเย็นมาลูบ กลับร้องว่าเอาน้ำร้อนเดือดๆมาถูกตัวแก นายดาได้รับความทรมานมาก แล้วก็ไม่มีใครที่จะช่วยแกได้ แกทุกข์ทรมานได้ประมาณ15 วัน ก็สิ้นใจตายอย่างทรมาน ความวิบัติและความทุกข์ทรมานจากอาการประหลาดของนายดา คงจะเป็นผลกรรม ที่นายดาอาฆาตพยาบาท พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์ ซ้ำแกแอบกลั่นแกล้งให้ท่านได้รับความเดือดร้อนเป็นแน่ หลังจากพ่อตาย พี่เสริมจึงต้องเข้ามาหางานทำเป็นกรรมกรในกรุงเทพ เพื่อหาเงินส่งไปเลี้ยงดูแม่ กระทั่งแม่ตาย พี่เสริมจึงยกบ้านและที่ดินให้น้องสาวซึ่งมีอยู่คนเดียว ส่วนแกก็กินเหล้าเมาอยู่ลำพังไม่ยอมมีลูกเมีย นี่คือเรื่องราวที่พี่เสริมเล่าให้ข้าพเจ้าฟัง ตอนนั้นข้าพเจ้าเองยังไม่รู้เรื่องบาปกรรมอะไร จึงไม่มีความคิดเห็น ต่อเมื่อชีวิตของข้าพเจ้าเริ่มดีขึ้นแล้ว ข้าพเจ้าได้ย้ายออกจากบ้านพักแห่งนั้น เนื่องจากพี่เขยของข้าพเจ้า ช่วยฝากงานให้ทำ ข้าพเจ้าจึงย้ายครอบครัวไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า นาน 3-4 เดือน จึงไปเยี่ยมพี่เสริมเสียที เจอกันทีไรก็เมากันทุกที เวลาผ่านไปเกือบปี ข้าพเจ้าก็ทราบข่าวของพี่เสริมมาว่า เฒ่าแก่เจ้าของโกดังที่แกทำงานอยู่ ได้นำขบวนไปทอดผ้าป่าที่วัดบ้านนอกวัดหนึ่ง พี่เสริมก็เดินทางไปด้วย หลังจากทอดผ้าป่าเรียบร้อย ขบวนผ้าป่าก็เดินทางกลับกรุงเทพ แต่พี่เสริมไม่กลับมาด้วย ขออยู่ที่วัดนั้นสักพัก ต่อมา ทราบข่าวว่าพี่เสริมได้บวชเป็นพระภิกษุปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดดังกล่าวอย่างเคร่งครัด เป็นบุญของพี่เสริมที่มีโอกาสได้บวช ได้อยู่ในโลกแห่งความสงบสุข ทรงศีลปฏิบัติธรรมเพื่อการพ้นทุกข์ในที่สุด ขณะนี้ ข้าพเจ้ามีอาชีพที่ต้องควบคุมดูแลคนงานประเภทใช้แรงงานแลกเงินตราเป็นจำนวนมาก เห็นพวกเขา ดื่มเหล้ากันมากๆก็จะพยายามตักเตือนอบรมสั่งสอนเท่าที่จะทำได้ มีหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้อใด ที่คิดว่าพวกเขาจะเข้าใจได้ง่ายๆ ก็จะนำมาพูดแล้วก็นำมาอธิบายให้พวกเขาฟัง ยกตัวอย่างตัวของข้าพเจ้า ซึ่งเคยเมาหัวราน้ำมาก่อน แต่ก็สามารถหยุดดื่มเหล้าได้โดยเด็ดขาด เมื่อหันเข้าไปศึกษาธรรมะ แต่ก็มีน้อยคนเหลือเกินที่จะยอมเลิก ยอมละจากเหล้า ส่วนมากยังเมากันทุกเย็น จนข้าพเจ้าต้องปลงตกว่า กรรมใครกรรมมัน ดังเช่นกรณีของนายดาพ่อพี่เสริม ซึ่งเป็นผลกรรมส่งให้ต้นทุรนทุรายด้วยความทุกข์ทรมานก่อนจะตาย เพราะว่าบาปกรรมที่แกประพฤติมาตลอดชั่วชีวิต แต่กับลูกชายของแกคือพี่เสริมนั้น แม้ครั้งหนึ่ง แกจะเคยหลงมัวเมา กับอำนาจของสุราเมรัย จนเกือบเสียผู้เสียคนมาแล้ว แต่ในที่สุด แกก็คิดได้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดควร จนแกสามารถพลิกตนเองจากผู้ที่เคยตกเป็นทาสของน้ำเมา กลับมามีชีวิตที่มีความสุข อยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสนั่นเอง ค่ะจบแล้วนะคะเรื่องราวของเขาค่ะก็บังเอิญนะคะนึกได้นะคะถึงพุทธภาษิตบทหนึ่งนะคะที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใด ได้เคยทำบาปกรรมไว้แล้ว ละได้ด้วยการทำดี ผู้นั้นย่อมส่องโลกนี้ให้สว่าง เหมือนพระจันทร์พ้นจากเมฆฉะนั้น เรื่องของกฎแห่งกรรมนี้นะคะ หากใครเชื่อถือนะคะเขาก็สามารถที่จะใช้กรรมดีเป็นเครื่องที่จะฉุดรั้งไม่ให้ก้าวเข้าไปสู่นรกนะคะทั้งยามอยู่แล้วก็ยามที่เขาได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ถ้าหากใครที่ไม่เชื่อแล้วนะคะ ผลกรรมหรือว่าผลแห่งการกระทำ ก็ย่อมเป็นคำตอบชี้ชัดได้ในวันหนึ่งว่า สิ่งที่เราท่านได้กระทำมาแล้วทั้งสิ้นทั้งปวงนั้น บทสรุปสุดท้าย จะจบลงเช่นใด